เจ็ดโมงเช้าที่ตาชั่งเปิด จนเส้นยาแดงผ่าแปดตอน สิบโมงนะครับ ก่อนตาชั่งปิดก็ทำน้ำหนักได้นะ ก็ต้องมาดูว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ จะฟื้นตัวได้หรือเปล่านะฮะ ในขณะที่ทางของน็อตพันชิตมวยไทยนะครับ มาในพิกัดน้ำหนักที่มากกว่านะครับ ก็คู่นี้มีการต่อน้ำหนักนะฮะ ทางด้านของหยกศิษย์วิคเตอร์มาในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ ในขณะที่น็อต พันชิตมวยไทยมาในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็จบจากคู่นี้ฮะ ก็เราจะต่อด้วยการชิงอันดับที่สามในมวยรอบ P-1 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยชิงชนะเลิศครับ
ที่กล้องจับอยู่นี้นะคะเป็นพี่บอยให้เกียรติถอดมงคลน็อตพันชิตมวยไทยนะคะ ส่วนฝั่งหยกนี่ได้วิกเตอร์เดลาทัวเจ้าของสีเสื้อสิทธิ์วิกเตอร์ค่ะให้เกียรติถอดมงคลนักมวยในสังกัด Round one.
นี่คือผลคะแนนครับจากคู่ที่สี่ The score point from the fourth bout กรรมการท่านที่หนึ่ง Just one รติการมานะ ให้คะแนน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สอง Just two ธนพลล้ำสุนิการให้คะแนน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สาม Just three อุทัยโชติอมพรให้คะแนน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ผลการรวมคะแนนกรรมการจากทั้งสามท่านนะครับ ก็เป็นฝั่งน้ำเงินนะฮะเป็นฝ่ายชนะนะครับในคู่ที่สี่
อย่างที่โค้ชเชบอกนะคะเมื่อเช้านี่หยกทำน้ำหนักเกินมา ต้องมาดูว่า พอ ทำน้ำหนักให้ได้ตามพิกัดเนี่ยจะยืนระยะหรือว่าความฟิตเป็นยังไงจะมีผลต่อการชกคืนนี้ไหมร่างกายฟื้นตัวดีหรือยัง
นี่ก็ต้องมาดูนะฮะนี่ขนาดว่าต่อน้ำหนักนะครับ ขนาดของน้ำเงินนี่หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ยกนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปด แต่ว่าส่วนสูงนี่ต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ยกนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ในขณะที่น็อตสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ต้องมาดูว่า ระหว่างช่วงชก น้ำหนักที่ต่อ กับความเหนื่อยล้าจากการลดน้ำหนัก จะเป็นยังไงนะครับเอาโดนกวาดลานนะดอกนี้ฮะล้มก้นจำเบ้าลงไปครับหยกครับ
ทางด้านประสบการณ์การชกนี่ต้องให้น็อตเลยนะคะ ผ่านสถิติมาร้อยไฟท์ ส่วนหยกนี่ผ่านมาแค่ห้าสิบไฟท์ค่ะโค้ชเช
มาครับ ทีบซ้ายหน้าสกัดไว้ก่อนฮะ หมัดขวาตามด้วยเตะซ้ายครับ น็อตพันชิตมวยไทย พันชิตมวยไทยนี่เป็นหนึ่งในค่ายใหญ่ในเกาะสมุยเลยนะฮะ ในขณะที่ศิษย์วิกเตอร์นี่เป็นค่ายน้องใหม่นะครับ ดูแลจัดตั้งบริหารงานโดยวิกเตอร์เดลาทัวนะฮะ
ค่ายใหม่กำลังมาแรงเลยค่ะ
นี่ฮะแข่งไปครับอ่าแข่งคืนมาเหมือนกันครับแข่งลำตัวแล้วตับได้มาขวาโอ้คือ แม่จังหวะนี้ล้มลงไปก้นจำเบ้าเลยทีเดียวนะฮะ
การล้มแบบนี้เนี่ย ถ้าล้มไปแรงๆนี่มีผลต่อก้นกบหลังล่างและกระดูกได้ใช่ไหมคะโค้ชเช
ได้เหมือนกันนะฮะ แม้ว่าพื้นเวทีนี้จะมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับแต่อาจจะมีผลหรือเปล่ายังไงก็ต้องมาดูกันนะฮะ
ล้มครั้งสองครั้งไม่เป็นไรแต่ถ้าล้มบ่อยๆเนี่ย
เดิน
อาจจะส่งผลถึงเรี่ยวแรงและก็ พละกำลังในการเตะได้นะคะโค้ชเช
ใช่ครับ อ่าเดินเข้าหาครับ อ่าทีไปก่อนนะเอาหมัดมาวืดไปนิดนึงครับ หมดยกพัก คู่ที่ห้าครับ หยกสิบมิเตอร์เจอกับน็อตพันชิตมวยไทยครับ
อ่ะใช้ ยกโอ
โอ้เขาลอยจากยกนะเอาละเริ่มมี
้เข่าลอย
ลีลามีอาวุธกันได้รับชมครับยกครับเอาสายสูงครับจากยกครับ
โค้ชเชคะใจหายวาบเลยหยกแกตัวสูงอยู่แล้วแล้วแกกระโดดสูงมากกลัวแกจะลอยลงไปข้างล่าง
อ่าฮะเตะซ้ายสูงครับเอาหลบได้ครับทางด้านของนี่ฮะ question mark kick นะครับจากน็อตครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับเอาขวาไปฮะ ลงนี้ น็อตหลบแต่ยังโดนอยู่นะครับช่วงยาวๆของหยกนี้ยังได้เปรียบอยู่นะฮะ เข้าไปครับพยายามจะเตะล่างฮะเจอถีบซ้ายสกัดไว้เอาเตะล่างฮะผาพับในครับ ทางด้านของน็อตพันชิตมวยไทย สายลำตัวครับหยก กระชับพื้นที่นะรณระยะเข้ามาครับหมัดซ้ายขวาครับตามด้วยเตะแข้งซ้ายครับ ซ้ายขวาอีกทีครับ แข้งขวาไปก่อนครับยก ก็เรียกว่ามีโต้มีเถียงมีแลกนะครับไม่ยอมโดนรับอยู่ฝ่ายเดียวกันทั้งคู่นะฮะ นี่ฮะ คือซ้ายหน้าครับแล้วทางของน็อตนี่พยายามเอี้ยวตัวหลบแล้วแต่หลบไม่พ้นนะครับเมื่อสักครู่ ยับซ้ายครับ
ถึงจะออกอาวุธกันไม่เยอะแต่แต่ละลูกนี่หนักๆหน้าหวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะมาแล้วค่ะ มาจากน็อต
ไปชิดเข้ามาครับ พยายามหาจังหวะหาโอกาสฮะสายสูงเอาหลุดครับเอา แม่พลาดล้มลงไปก่อนนะครับไม่เป็นไรฮะว่าจังไหมครับ นี่น้ำใจนักกีฬานะฮะไม่เข้าไปซ้ำไม่เข้าไปซ้ำเติมนะฮะ เอาแข้งขวามาครับหยกครับขวาลำตัวสายสูงมาจากน็อต นี่ครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาเอาแล้วเจอเกี่ยวลงไปแบบนี้ครับ จากหยกศิษย์วิกเตอร์
อ่า แฟนมวยที่รับชมอยู่ตอนนี้สามารถส่งข้อความมาเชียร์มาชมนักมวยที่ท่านชอบได้นะคะ เปิ้ลเชื่อว่านักมวยหลายๆท่านมาอ่านข้อความแล้วมาดูวิดีโอตัวเองย้อนหลังแน่นอน ก็จะเป็นกำลังใจ ให้นักมวยได้ สืบสานวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมมวยไทยต่อๆไปค่ะ
ใช่ครับ นี่คือรายการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับซอฟต์พาวเวอร์จากประเทศไทยและเป็นรายการที่ให้โอกาสฮะนักมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยหน้าใหม่ไฟแรงนะฮะหรือนัก
ยกสาด แข้งโอ้เล่นแข้งกันแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ยกเกี่ยวขาน็อตไว้ได้แล้วเข่า เข่าอีกแล้วค่ะอ้าว นับเลย ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ลุกไหวไหมโอเคลุกแล้วค่ะ
เอาละครับมาลุ้นกันต่อนะเมื่อสักครู่ครับได้ไปหนึ่งนับฮะจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าฮะหยกครับ หยกเข่าไปครับ เข่าไปโอ้ยไม่ไหวครับ กรรมการยุติการชกเรียบร้อยครับ
ก็ หยกศิษย์วิกเตอร์นะคะสาดเข่าใส่น็อตพันชิตมวยไทย แล้วก็มาย้ำ นี่ค่ะเข่า เข่าเข้าไป
And the winner is Red Corner หยกศิษย์วิกเตอร์
ยังจุกอยู่นะคะจุกน่าจะจุกตั้งแต่เข่าดอกแรกแล้ว